จัสติน ซันผู้ก่อตั้ง Tron ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของลิเบอร์แลนด์ จัสติน ซันผู้ก่อตั้งบล็อกเชน Tron ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของลิเบอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศจิ๋วของยุโรปที่อ้างว่ามีทุนสำรอง 99% เป็นบิตคอยน์ ประเทศจำลองขนาดเล็กที่ตั้งอยู่บนฝั่งโครเอเชียของแม่น้ำดานูบประกาศข่าวนี้บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการหลังจากดำเนินการลงคะแนนผ่านบล็อกเชนการเลือกตั้งดำเนินการโดยรัฐสภาลิเบอร์แลนด์ที่มีสมาชิก 7 คนซึ่งเป็นตัวแทนของประชากร 1,000 คนของประเทศ จัสติน ซันรับช่วงต่อจากวิทเจตลิชกานักการเมืองชาวเช็กที่ก่อตั้งลิเบอร์แลนด์ในปี 2015 แคมเปญของซันเน้นที่แนวคิดที่ว่าลิเบอร์แลนด์เป็นศูนย์กลางของลัทธิเสรีนิยมเช่นเดียวกับนครวาติกันซึ่งเป็นของนิกายโรมันคาทอลิกนอกจากซันแล้วเอวาลูทราและจินเลียนก็อดซิลก็ได้รับเลือกเช่นกันเป็นเรื่องน่าสังเกตว่าซันและลูทราเป็นผู้มาใหม่ในแวดวงการเมืองของลิเบอร์แลนด์ ลิเบอร์แลนด์มีระบบการกระจายอำนาจที่ค่อนข้างมาก โดยมีสมาชิกรัฐสภา 7 คนซึ่งเป็นตัวแทนของประชากรประมาณ 1,000 คนทั่วประเทศตามหลักการที่เน้นด้านคริปโตขององค์กรซันได้รับเลือกเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมผ่านกระบวนการลงคะแนนเสียงที่ใช้บล็อกเชน บิตคอยน์ครองเงินสำรองของลิเบอร์แลนด์ อย่างไรก็ตามลิเบอร์แลนด์ไม่ได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิกสหประชาชาติและประเทศเพื่อนบ้านอย่างโครเอเชียและเซอร์เบียก็ปฏิเสธการมีอยู่ของรัฐนี้บางคนถึงกับคาดเดาว่าประเทศจำลองแห่งนี้อาจเป็นเพียงการประชาสัมพันธ์เท่านั้น อย่างไรก็ตามลิเบอร์แลนด์ยังคงพยายามให้ได้รับการยอมรับทางการทูตโดยพยายามได้รับความโปรดปรานจากอาร์เจนตินาเอลซัลวาดอร์และโซมาลีแลนด์แม้แต่ประธานาธิบดีของอาร์เจนตินายังยกย่องลิเบอร์แลนด์ต่อสาธารณชน ลิเบอร์แลนด์ได้รับเงินทุนส่วนใหญ่มาจากการบริจาคนอกจากนี้ยังจำหน่ายหนังสือเดินทางสแตมป์และเหรียญอีกด้วยโดยเงินเกือบทั้งหมดถูกลงทุนในบิตคอยน์ในขณะที่สกุลเงินดั้งเดิมของประเทศอย่างโทเคนดอลลาร์ลิเบอร์แลนด์ LLD ก็มีการซื้อขายกันบนกระดานแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจอยู่แล้ว สถานะของลิเบอร์แลนด์ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันเนื่องจากตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงระหว่างเซอร์เบียและโครเอเชียและถูกประกาศให้เป็นพื้นที่พิพาทเนื่องจากความขัดแย้งระหว่างทั้งสองประเทศที่ยังคงดำเนินอยู่ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของจัสติน ซันถือเป็นตำแหน่งทางการทูตตำแหน่งที่2ของเขาหลังจากได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตประจำองค์การการค้าโลกประจำเกรเนดาตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2023 บทบาทของเขาในลิเบอร์แลนด์ยังคงไม่ชัดเจนนักแต่จัสติน ซันกล่าวว่าเขาต้องการนำหลักการของรัฐบาลขนาดเล็กมาใช้กับส่วนอื่นๆของโลกจัสติน ซันชี้ให้เห็นว่าลิเบอร์แลนด์ไม่มีภาษีเป็นรัฐบาลแบบสมัครใจและเป็นรัฐปล่อยปละละเลยซึ่งอาจกลายเป็นต้นแบบสำหรับประเทศอื่นๆ